มีคำถามจากพี่ๆ FC นะคะว่าเวลาที่ปลูกหอมไปแล้วเนี่ยเราต้องช่วยลอกกาบใบหอมไหมนะคะ ต้องช่วยลอกตอนอายุกี่วันนะคะ และนี่ก็คือหอมแบ่งเลยหรือว่าหอมบัวเลยนะคะ ของน้องก้อยปลูกได้อายุ 20 วันแล้วค่ะ อันนี้ก็คือต้นที่เป็นใบเก่าที่เราปลูกเริ่มแรกนะคะ เขาก็จะทิ้งแบบนี้นะคะ ให้เราช่วยลอกเขาอะตอนที่เขาอายุประมาณ 20-30 วันนะคะ ดึงออกแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราอะไปลอกก่อนหน้านี้ทุกคนคือรากเขายังไม่ติดดีนะคะ การที่เราไปช่วยลอกช่วยดึงอะมันจะทำให้หอมของเราอะมันเกิดการกระทบกระเทือนนะคะทำให้รากเขากระทบกระเทือน เพราะว่ารากเขาเนี่ยยังไม่ติดดีนะคะน้องก้อยแนะนำว่าให้อายุประมาณ 20-30 วันก่อนนะคะ นี่เลยเราก็ลอกให้แบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยใบแก่ๆแบบนี้เราก็ลอกออกได้เลยนะคะ จะช่วยให้เขาเนี่ยแตกกอได้ไวขึ้นค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องดอกนะคะพี่ๆการที่เป็นช่วงฤดูการออกดอกของเขาเนี่ย เราสามารถช่วยเด็ดดอกได้เลยตอนที่ต้นเล็กๆนะคะ1 ปีเนี่ยหอมเลยจะออกดอก1ครั้งในช่วงฤดูหนาวนะคะ ตั้งแต่มกราแล้วก็ยาวไปจนถึงประมาณเมษายนนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ นี่ ถ้าเป็นช่วงฤดูที่เดือนออกดอกนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย ไม่ว่าเราจะปลูกต้นเล็กหรือต้นใหญ่แค่ไหนเนี่ย เราจะเพิ่งปลูกก็ตามนะคะ หอมเขาก็จะมีดอกแบบนี้นะคะพี่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราอยากให้ต้นหอมของเราเจริญเติบโตไปก่อน ยังไม่อยากให้เขาเอาสารอาหารไปบำรุงดอกนะคะ เราเด็ดออกได้เลยค่ะ นี่ อันนี้คือเราสามารถเด็ดเอาไปรับประทานประกอบอาหารได้เลยนะคะพี่ๆ แต่อย่าเอาเก็บไว้จนเขามีเมล็ดสีดำๆนะคะ ไม่ต้องเอาไว้ให้ดอกบานนะคะ แบบนี้คือเก็บประกอบอาหารได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลหอมเนาะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยแตกกอดีนะคะ ใครที่แบบว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องหอมแบ่งเลยนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องก้อยจะมาทำคลิปตอบให้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ